สวัสดีครับวันนี้ผมครับมาบันทึกภาพแปลงมันสำปะหลังนะครับอีกหนึ่งแปลงนะครับอยู่ที่อุดรธานีนะครับอำเภอบ้านผือ วันนี้แปลงมันสำปะหลังนะครับวันนี้ชาวเกษตรกรที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราลงไปที่แปลงมันสำปะหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เจ้าของแปลงนี้ชื่ออะไรทำพันธุ์อะไรและเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานั้นตั้งแต่ว่าไรและแปลงตอนนี้แปลงมันเนี่ยอายุเท่าไหร่นะครับอ้าวเรามาดูครับเจ้าของแปลงครับ บอกชื่อครับพี่
บุญเลี้ยงครับ
บุญเรื่องนะครับนามสกุลครับพี่
ครับ น้องผันครับ
หนองผันนะ ที่นี่ ตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรช่วยบอกด้วยครับ
อ๋อ ตำบลบ้านเทียมบ่ตำบล
เขือน้ำ
เขียเจอตำบลเขียน้ำ
ตำบลเขือน้ำนะครับอำเภอ
บ้านผือ
บ้านผือจังหวัด
อุดรธานี
อุดรธานีนะครับ
ครับ
อันนี้เราใช้พันธุ์อะไรครับ
พันห้วยบงครับ
มัน พันธุ์ห้วยบงนะ
ครับ
พันธุ์ห้วยบงเนี่ย อายุมันเนี่ยกี่เดือนถึงจะเก็บเกี่ยวได้
ยังไม่ถึงเดือนครับ
ไม่ใช่อายุของเขาเนี่ยในพันธุ์เนี้ยจะต้องเก็บเกี่ยวได้ผลผลิตเนี่ย
8 เดือน
8 เดือนนะ
ครับ
ตอนนี้ที่เราลงไปเนี่ยก็ประมาณ1 เดือนแล้ว
ยังไม่ถึงนะ
ครับ ยัง
ยังไม่ถึงเลยนะฮะยังไม่ถึงเลย โอเคครับยังไม่ถึงทีนี้ผมจะถามว่าเริ่มแรกเลยเนี่ยก่อนที่จะลงแปลงเนี่ยเราได้เตรียมอะไรไปบ้าง ผลิตภัณฑ์ของบริษัท ได้ใส่อะไร
ยำดินด้วยซอยลาย
เตรียมดิน ซอยลาย
เอาใส่ซอยลายไปใช่ไหมครับใส่ซอยลายเสร็จแล้วก็
ท่อนมันแช่อิมูซาน
ท่อนมันนี่เอาไปแช่อะไรแช่อิมูซานนะฮะ
ครับใช่
แค่เอง
เอาแช่อิมูซานแล้วก็มาปักลงที่หลุมเตรียมแปลงไว้นะ
จ้ะ จ้ะ
โอเคครับแล้วก็
ได้2 อาทิตย์ก็เอาอีเลเซอร์วันกับพาสเวย์ฉีดพ่น
อ๋อสองที่ก็เอาอีเลเซอร์วันกับพาสเวย์มาฉีดพ่นนะครับ
จ้ะ
ก็เราได้เห็นว่าเนี่ยการแตก
อันนี้ได้ฉีดพ่นแค่ครั้งเดียวเอง
ฉีดพ่นครั้งเดียวนะฮะ
จ้ะ
แตกดีมากๆเลย นะครับเนื้อที่ตรงนี้ก็คือ2 ไร่นะครับ
ค่ะ2 ไร่
2 ไร่นะฮะถ้างั้นเดี๋ยวเราเก็บเกี่ยวเนี่ยเราจะมาดูว่าผลผลิตที่เราได้เนี่ยได้ตามต้องการที่เราคาดหวังหรือไม่ นะครับเพราะว่าระยะของการทดสอบหรือการทดลองของเราเนี่ยผลิตภัณฑ์เราก็ได้เพิ่งลงแปลงมันสำปะหลังที่อำเภอบ้านผือนี้เป็นเจ้าแรก นะครับผมก็หวังอย่างยิ่งว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทเรานะครับจะทำให้ชาวเกษตรกรแปลงนี้ได้ผลผลิตตามต้องการ นะครับทำการเกษตรทำแปลงมันสำปะหลังก็ต้องได้มันสำปะหลังไม่ใช่ได้ดิน
ครับ ครับ
ไม่ใช่ได้ไม้
ใช่ไหม
มันต้องได้นะครับได้หัวแป้งมันสำปะหลังนะครับ
ครับ
โอเคครับ
ชื่อเบอร์โทรติดต่อ
ขอเบอร์โทรครับติดต่อเผื่อมีชาวสมาชิกเราครับเบอร์โทรติดต่อครับแม่
ชื่อบอกเนี่ย
รัตยากรเกตแทนค่ะ
ครับเบอร์โทรครับ
087 248 2588
เบอร์อีกครั้งหนึ่งครับให้ดังๆอีกนิดนึงเดี๋ยวชาว
087
ครับ
2548ผิดแล้วเดี๋ยว
อ้าวเอาครับเอาใหม่ครับไม่เป็นไรครับ
7 248 2588
โอเคครับนั่นได้ยินนะครับเบอร์โทรศัพท์ตื่นเต้นมากครับ <laughs> ลืมหมดเลยปกตินี่
ลืมหมดเลย
พูดถอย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 ให้เขาฟังหมดเลยนะครับโอเคครับ
ว่า
ขนาดแค่วันนี้ ผมเองนะฮะมาพักอยู่ที่นี่ 3-4 วันเนี่ยคุณแม่แกมีลูกไร่แกเยอะแล้วก็จะไปทั่วหมดแล้วไม่ว่าจะไปเลยเอยหนองคายเอยจะไป หมดแล้วฮะแกบอกว่ามีลูกไร่เยอะแยะมากมายมหาศาลเลยครับโอเคครับ
ก็ไม่เคยทำไร่มันนะคะ
ครับผม
ครั้งแรกแต่เป็นคนใต้นะคะ
ครับ โอ้เป็นคนใต้นะ
เป็นคนใต้โดย
ครับ โดยกำเนิดนะ
กำเนิดเลยค่ะ
ครับ แล้วก็มาอยู่ที่นี่กี่ปี
ประมาณ5 เดือนนะคะ
5 เดือนนะ
ค่ะ
5 เดือนนี่มาซื้อบ้านอยู่ที่นี่เลยหรือว่าไง
จ้ามาซื้อบ้านเลยค่ะ
โอ้มาซื้อบ้านเลยนะมาซื้อบ้านแล้วซื้อที่ตรงนี้เลย
ค่ะ
โอ้โหครับตอนนี้เถ้าแก่เราครับมาลงซื้อที่ดินที่นี่เลยแล้วทำแปลงมันสำปะหลังเลยครับและเห็นว่าปลูกอะไรด้วยนะฮะ
สั
สับปะรด
บปะรดแล้วก็อะไร ส่วนย่างด้วยค่ะ
สับปะรดแล้วก็สวนยางนะครับคุณแม่ครับผมโอเคครับทางบริษัทออร์แกนไลท์ขอขอบคุณครับแล้วเราจะมาบันทึกภาพอีกครั้งหนึ่งใน 2-3 เดือนข้างหน้าว่ามันเติบโตเนี่ยจาก 2-3 เดือนเนี่ยเราจะมีสถิติในการทำนะครับครับขอบคุณมากครับคุณแม่ครับผมครับสวัสดีครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ